หนูว่าจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่เวลาว่ามันคบกันนานแค่ไหนแต่หนูคิดว่ามันคือความพร้อมณเวลานั้นว่ามันพร้อมที่จะแบบไปสู่อีกขั้นหนึ่งหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ณเวลาเนี้ยพอยังไม่ได้โฟกัสว่าแบบ มันเป็นเรื่องเนี้ยเราก็คุยแค่เรื่องงานอย่างเดียวตอนนี้ยังไม่ได้คิดอะไร จริงๆหนูว่าอนาคตที่พูดถึงน่าจะหมายถึงเรื่องงานมากกว่าเพราะว่าพอออกมาทำบริษัทของตัวเองอ่ะมันมีหลายอย่างให้แบบต้องจัดการต้องโฟกัสมากขึ้นเพราะว่าในในก่อนหน้าเนี่ยเราเรามีคนคอยช่วยดูแลพวกนี้มาตลอดแต่ว่าตอนเนี้ยพอต้องออกมาทำเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นการวางแผนอนาคตที่เหมือนไกลว่าเราจะทำงานแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องพวกนี้มากกว่า
แต่ไม่ได้แบบไม่เคยมีคุยเรื่องแต่งงานหรืออะไรอย่างงี้กัน
ไม่ได้ไม่ได้จริงจังอะไรแบบนั้นค่ะเพราะว่าตอนนี้ช่วงเนี้ยคุยแต่เรื่องงานอย่างเดียว
อย่างหนึ่งเองมันเห็นภาพเราไหมคะว่าแบบถ้าเป็นงานเราจะยังไงอะไรยังไงดี
เออยังไม่ได้คิดภาพแบบนั้นเลยใช่
อย่างล่าสุดที่เรามีคลิปที่เราไปล่องเรือแล้วมีคนถามเรื่องนี้เราก็ดูออกอาการเขินๆนะที่จะตอบ
ค่ะ อ๋อหนูบอกว่าหนูยังไม่ตามตอนนี้หนูยังไม่รีบ <laughs>
คือด้วยความที่แบบมันยังไม่ได้เห็นภาพจริง
คือพอตอนเนี้ยมันไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยค่ะนอกจากเรื่องเรื่องบริษัทที่แบบเหมือนทำกันเพราะว่ามันต้องอยู่กับทุกอย่างทุกขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเหมือนไม่ได้มีเวลาไปโฟกัสเรื่องอื่นเลย
ๆ แล้วอย่างนี้ทำบริษัทด้วยกันเงินส่วนเนี้ยจะเป็นในอนาคตหรือเปล่าคะ
เออจะเออแบบว่าจะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> อ่าทำทำค่อนข้างเป็นระบบเลยใช่
อย่าง
พอเออพอได้มาทำงานร่วมกันเยอะๆมีแบบว่าทะเลาะกันบ้างไหมความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยหนู
จริงๆคิดว่ามันก็เป็นปกตินะคะแต่ว่าด้วยที่เราบอกว่าหนูกับเจจะใช้วิธีคุยกันทุกอย่างว่าแบบอะไรโอเคไม่โอเคแล้วก็มันไม่ใช่แค่หนูกับเจตัดสินใจหมายถึงว่าทุกคนในกระบวนการทำงานอะมีสิทธิ์ตัดสินใจแล้วก็ลงความเห็นหรือว่าโหวตหมดมันก็เลยจะค่อนข้างจะแบบเหมือนประชาธิปไตยหน่อยไม่ไม่ได้แบบ dictator อะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งกลัวไหมเพราะว่ามันก็หลายๆคู่ที่เราเห็นก่อนหน้านี้เนาะที่แบบมันมีปัญหากันอะไรเงี้ย
อ๋อ จริงๆคุยกันตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าถ้าจะทำสิ่งนี้ด้วยกันต่อให้เลิกกันแล้วอะก็ยังต้องทำสิ่งนี้อยู่นะถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ก็คืออย่าทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเป็นข้อตกลงที่เราคุยกันตั้งแต่แรกด้วย
ใช่ค่ะเพราะหนูคิดว่า คือมันก็คงแยกยากแหละแต่ว่าวันหนึ่งที่เราโตขึ้นเราต้องรับผิดชอบสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือพอมีแมวเนี่ยน้องก็คือไม่สามารถมีที่วิ่งเล่นได้ตอนเนี้ย priority ก็คือบุ๊กบิ๊กก็คือแมวคือคือเขาคืออยากให้น้องเนี่ยมีที่วิ่งเล่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นการซื้อบ้าน
อย่างหนึ่งเองรู้สึกไหมคะว่าทางเจเจเขาเหมือนแบบ มันจริงจังไปอีกระดับหนึ่งแล้วอะว่าแบบซื้อบ้านทำธุรกิจอะไรเงี้ย
อืมจริงๆอะหนูไม่ได้มอง part ส่วนตัวเอ๊ยหนูมอง part ส่วนตัวของเขาคนเดียวไม่ได้มอง part ว่ามันต้องมีหนูมาเอี่ยวด้วยรู้สึกว่าดีใจที่เขาโตขึ้นเหมือนหลังจากทำเหมือนจากพอได้ทำงานด้วยกันรู้สึกว่าเขาอะโตขึ้นจริงๆมีความคิดเป็นผู้นำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจกับเขาใน part ส่วนตัวนะคะแต่ว่าไม่ได้คิดหมายถึงว่ามันมีอานิสงส์อะไรมาถึงเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างอย่างในบ้านหลังนี้เรามีส่วนออกช่วยออกความคิดเห็นหรือช่วยออกไอเดียไหมฮะ
ไม่มีไม่มีค่ะถ้าเป็นส่วนของเขาก็จะเป็น part เขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างจริงๆตัวเราเองมีมองไหมว่าอนาคตวางอายุสักเท่าไหร่เราจะมีแบบครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนเนี้ยไม่ได้คิดจริงๆค่ะ